โอเคทุกคนสบายดีไหมครับ เพราะว่าผมสบายดี ผมจำได้ว่าผมเคยพูดถึงเรื่องที่ผมเคยเรียนคณะสถาปัตย์มาก่อน แล้วก็มีน้องๆบางคนเนี่ยมาถามผมว่า พี่พี่ผมอยากเรียนคณะสถาปัตย์อะพี่ พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่ ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์มากกว่าน้องๆหลายๆคน บอกเลยว่าประสบการณ์การเรียนสถาปัตย์ของผมเนี่ยมันไม่ easy เพราะว่าการเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันก็เหมือนเอาวิชาหลายแขนงมารวมกัน นั่นก็คือ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างคณะที่สมบูรณ์แบบ แต่เหล่าอาจารย์ที่คณะเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ได้ตั้งใจ งานหนักแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน จึงได้เกิดเป็นคณะสถาปัตย์ที่ต้องใช้พลังเหนือมนุษย์ในการเรียน พี่พี่พอเหอะ อ๋อ เออ ก็ได้กลับเข้าเรื่องดีกว่า เอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังเลยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพกัน อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะพูดแล้วก็อยากจะย้ำเกี่ยวกับคณะสถาปัตย์เนี่ยก็คืองานหนัก จริงๆนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมสอบสัมภาษณ์คณะสถาปัตย์ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีอยู่คำถามหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยนั่นก็คือ อดนอนไหวหรือเปล่า อืม อดนอนเหรอครับ บอกเลยว่า easy สามปีผ่านไป ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองอดนอนได้เนี่ย ต้องแยกให้ได้ก่อนว่าอดนอนทำงานกับอดนอนเล่นเกมมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า พี่พี่ต่อให้งานหนักยังไงมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น มันหนักขนาดนั้น ผมจำได้ว่าช่วงที่พีคที่สุดของการทำงานเนี่ย คือผมทำงานติดต่อกันหลายวิชามากๆจนร่างกายของผมเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆ คือตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยเหมือนร่างกายมันพยายาม shutdown ตัวเอง แต่ผมก็พยายามฝืนลุกขึ้นมาทำงานต่อ แต่ร่างกายของผมมันก็พยายาม shutdown ตัวเองอีกรอบ คือเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนผมไม่ไหวจริงๆอะ จนผมเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าที่มือของผมเนี่ยมันมีผื่นขึ้นเต็มทั้งสองมือเลย ตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องหยุดทำงานแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปหาหมอ ซึ่งหมอก็ให้ยามาแล้วก็ให้ผมกลับไปนอนพักที่หอ ในวันต่อมาเนี่ยผมก็เลยต้องฝากเพื่อนของผมส่งงานที่เสร็จแบบครึ่งๆกลางๆให้อาจารย์ของผมแทน คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคณะนี้มันต้องให้งานเยอะขนาดนั้นด้วย ซึ่งมันก็ส่งผลให้เกิดข้อต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือ สภาพของเด็กสถาปัตย์ ลองจินตนาการถึงซอมบี้หน้าตาเหนื่อยๆ ใส่ชุดนักศึกษา ไว้ผมยาว บางคนก็ไว้หนวดไว้เคราสะพายกระบอกใส่แบบ หรือไม่ก็ถือโมเดลอะไรสักอย่าง เออไม่ใช่โมเดลแบบนั้นดิ นั่นแหละ แถมบางคนก็เป็น smoker ด้วย ใช่ครับนั่นแหละคือสภาพของเด็กสถาปัตย์โอเคมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนแต่ว่ามันก็มีคนสภาพประมาณนี้อยู่จริงๆนะครับ Pin up Pin up คืออะไร Pin up ก็คือเวลาที่เราทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเราก็จะปริ้นงานของเราเพื่อเอามาแปะบนบอร์ดแล้วก็ present ให้อาจารย์ฟัง คือจริงๆมันก็เรียกว่า present ธรรมดาก็ได้ แต่ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าต้องเรียก pin up อะให้มันดูเท่ๆเฉยๆมั้ง แต่ว่าที่ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า pin up เป็นส่วนที่มีความสำคัญต่อคะแนนวิชาดีไซน์มากๆ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะทั้งหมดของวิชาดีไซน์เลยก็ว่าได้ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะมีถ้าอยากได้คะแนนดีในวิชานี้เนี่ย ก็คือ ทักษะการ present คือถ้าหากว่างานของคุณดีแต่ว่าคุณไม่มีทักษะการ present เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เอ่อสวัสดีครับ วันนี้เอ่อผม <coughs> อ่าผมเรียลพีชนะครับ ก็จะมาพูดถึงโปรเจกต์ของผมนะครับ นั่นก็คือเอ่อแต่ว่าต่อให้คุณงานไม่ดีแต่ว่าคุณมีทักษะการ present ที่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ครับทักษะการ present เนี่ยมันสำคัญมากๆ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ สอบ การสอบของคณะสถาปัตย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เพราะว่าเมื่อเทียบกับการสอบของคณะอื่นแล้วเนี่ย การสอบของคณะสถาปัตย์ถือว่าค่อนข้างสบายเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะมันจะมีวิชาหนึ่งที่ผมเกลียดสุดๆ นั่นก็คือ History of Art ซึ่งการสอบแต่ละครั้งเนี่ยผมก็ต้องจำว่างานศิลปะนี้เนี่ยมันชื่อว่าอะไร ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา แล้วสร้างมาในปีไหนยุคไหน แล้วคนที่สร้างมาเนี่ยจะสื่อว่าอะไร ซึ่งมันก็มีงานศิลปะหรือว่าสถาปัตยกรรมที่ผมต้องจำเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่เยอะมากทั้งเครื่องเขียน กระดาษที่ต้องใช้ตัดโมเดล หนังสือเรียน ค่าปริ้นงาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยคณะสถาปัตย์ก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคณะสถาปัตย์เนี่ยก็เป็น part ใหญ่ๆในชีวิตของผม ที่ทำให้ผมมีความสามารถหลายๆด้านทางด้านความคิดในการออกแบบ การใช้โปรแกรมต่างๆ การบริหารเวลาในการทำงาน ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่อะนะ การได้รู้จักคนเก่งๆที่มีความสามารถมากมาย พี่พี่ถ้ามันดีขนาดนั้นให้พี่กลับไปเรียนสถาปัตย์อีกรอบพี่จะเรียนไหมอะพี่ เฮ้ย ผมเรียลพีชกลับมาอีกแล้วนะครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งผมเชื่อว่าก็คงจะ ตึงๆกับสถานการณ์ช่วงนี้นิดหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน จริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตย์เนี่ยมันก็ยังมีอีกนะครับ อย่างเช่นเรื่องที่ผมเคยทำงานติดต่อกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือทำงานจนเบลอแล้วก็มาตัดโมเดลจนคัตเตอร์มันบาดนิ้วตัวเอง คือทุกคนที่เรียนสถาปัตย์เนี่ยจะต้องเคยโดนคัตเตอร์บาดนิ้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง มันก็เหมือนกับนักรบที่ต้องมีบาดแผลกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วยังอยากเรียนสถาปัตย์อยู่เนี่ย มันแปลว่าคุณมี passion ที่จะเรียนสถาปัตย์จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย